นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัตถเมสันหายาติดานังจะดานะบลังจะสัดดหิตวา กาเลนาติยุตตปยุตตกาเลนะ อนากะหิตะจิตโตติติณบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนาในพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 14 อังคุตตรนิกาย ปัญจกะฉักกะนิบาต สัปปุริสทานสูตร เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศีของญาติโยมทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวายมาบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล ณ วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ และเจริญพร ญาติโยมที่รับฟังทางไลฟ์สดของเพจวัดบวรนิเวศวิหารทุกท่าน ในครั้งที่แล้วนั้น อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์การให้ทานทำให้รวยไปแล้ว วันนี้ก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในสัปปุริสทานกถา คือการให้ทานนั้นทำให้สวย ดังที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในสัปปุริสทานสูตรว่า 1. การให้ทานด้วยศรัทธา ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง เป็นผู้มีรูปสวย น่าเลื่อมใส มีผิวพรรณงาม 2. การให้ทานโดยเคารพ ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีบุตร ภรรยา คนใช้ เป็นผู้ที่เชื่อฟัง ตั้งใจปฏิบัติตาม 3. การให้ทานโดยการอันสมควร ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีโภคทรัพย์มาก เป็นผู้ที่มีความต้องการเกิดขึ้นตามกาล ย่อมบริบูรณ์ 4. การให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีโภคะมาก มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้นไป และ 5. การให้ทานโดยไม่กระทบตนและผู้อื่น ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งโภคทรัพย์ ไม่มีอันตรายแต่ที่ไหนๆ ไม่ว่าจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร จากคนไม่เป็นที่รัก หรือจากทายาท นี้เรียกว่า อานิสงส์การให้ทาน5อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ในครั้งนี้อาตมาภาพจะได้ยกแสดงปุคลาธิฐานคือนางวิสาขา นางวิสาขานั้นได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเบญจกัลยาณี คือหญิงผู้มีความงามอันประเสริฐ5อย่าง หนึ่งคือเป็นผู้มีผมงาม หมายความว่ามีผมเหมือนหางนกยูง เมื่อสยายออกทิ้งตัวลงมาถึงชายผ้า 2 เป็นผู้มีเนื้องาม คือมีริมฝีปากแดงเหมือนลูกตำลึงสุก เรียบสนิทมิดชิดดี 3 มีฟันงาม คือขาวเหมือนสัง และเปรียบเสมอเหมือนเพชรเรียง 4 ผิวงาม คือถ้าผิวดำก็ดำสม่ำเสมอเหมือนดอกอุบล ถ้าขาวก็ขาวเหมือนกลีบดอกกันนิกา 5 มีวัยงาม คืองามทุกวัย แม้คลอดบุตรมาแล้วตั้ง10 ครั้ง ก็ยังดูสวยพริ้งอยู่เหมือนเดิม นี้ชื่อว่าความงามอันหาได้ยาก5อย่าง ของนางวิสาขานั้น แต่ทว่าเราชาวพุทธ เมื่อได้ทำบุญแล้ว เราก็ควรจะงามทั้งภายในและภายนอก การที่จะงามได้ดังนางวิสาขานั้น เราก็ต้องย้อนกลับไปดูบุพกรรม คือกรรมเก่าของพระนาง ปรากฏว่านางวิสาขานั้น ก็เป็นเหมือนมนุษย์ปุถุชน ชาวบ้านธรรมดาเหมือนพวกเรา แต่ทว่าในชาติหนึ่งนั้น เกิดเป็นชาวบ้านชนบท เดินไปเพื่อประสงค์จะฟังธรรม ในขณะเดินไปในระหว่างทางนั้น ก็ได้เกิดประสบพบเจอเข้ากับพระพุทธรูปองค์หนึ่ง พระพุทธรูปองค์นั้น ก็มีสิ่งที่ชำรุดคือไม่เต็มองค์ แขนหักบ้าง นิ้วหักบ้าง หูหักบ้าง เป็นต้น นางวิสาขาในชาตินั้น ก็เกิดความปรารถนาตั้งความประสงค์ไว้ว่า เมื่อนางกลับมาจากการฟังเทศน์ฟังธรรมแล้ว ก็จะขอตั้งมั่นคือตั้งจิตยาธิฐาน ว่าจะมาบำรุงมาทำการบูรณปฏิสังขรณ์ให้พระพุทธรูปสวยงามดังเดิม ครั้นการเวลาผ่านไป นางได้ฟังพระธรรมเทศนากลับมาแล้ว ก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้เหมือนเดิมว่า เมื่อกลับไปถึงบ้านก็จะให้นายช่างมาทำการบูรณปฏิสังขรณ์ เมื่อนางได้กลับไปถึงบ้านแล้ว ก็ได้จ้างช่างมาทำการบูรณปฏิสังขรณ์ ทำการลงลักทาสีปิดทองพระพุทธรูปใหม่ ก็ได้พระพุทธรูปสวยกลับมาเหมือนเดิม เมื่อทำเสร็จแล้ว นางวิสาขานั้น ก็ได้สร้างศาลาคือที่มุงบังลมฝนแดดให้พระพุทธรูปพระองค์นั้น ด้วยเหตุนี้เองด้วยกรรมตรงนี้ ทำให้นางวิสาขาเกิดมามีความสวยเบญจกัลยาณี5อย่าง นี้เรียกว่าการทำทานทำให้สวย แต่ทว่าเรื่องนางของวิสาขานั้น นอกจากจะเป็นผู้มีรูปสวยเลือกชื่อว่าเบญจกัลยาณีแล้ว ก็ชีวประวัติของนางวิสาขาก็น่าศึกษาไม่แพ้กัน ในตอนที่นางวิสาขาอายุได้7ขวบนั้น ตาของนางวิสาขาได้ยินว่า พระพุทธเจ้าจะเสด็จมาผ่านเมืองมีการแสดงพระธรรมเทศนาให้ฟัง ตาก็เลยเรียกนางวิสาขาตอนอายุ7ขวบ บอกว่าวันนี้นี่เป็นมงคล เพราะว่าวันนี้พระพุทธเจ้าจะแสดงพระธรรมเทศนา ก็เลยให้นางวิสาขาไปเตรียมตัวไว้ เมื่อชวนนางวิสาขาไปฟังธรรมแล้ว หลังจากการฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จ นางวิสาขาก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน เมื่อจำเนียนการเวลาผ่านไปแล้ว นางวิสาขาก็โตขึ้นเป็นสาวสวยงาม อีกเมืองหนึ่งนั้นมีตระกูลเศรษฐีต้องการจะหาฤกษ์หายามแต่งภรรยาให้กับลูก ก็เลยเรียกพราหมณ์มาสอบถามว่า ผู้หญิงที่มีความงาม5อย่างนี้จะมีอยู่หรือไม่ กลุ่มพราหมณ์ก็บอกว่า ตามตำรับตำรานั้นคิดว่าน่าจะมีอยู่ ก็เลยให้ของขวัญ พราหมณ์ไปตามหาผู้หญิงที่สวยเป็นเบญจกัลยาณี เหล่าพราหมณ์นั้นก็เดินไปตามเมืองต่างๆ จนมาถึงเมืองหนึ่งที่นางวิสาขาอยู่ ได้เข้าไปพักที่ศาลา ในขณะนั้น นางวิสาขาพร้อมด้วยบริวาร500ได้เดินผ่านมา กำลังจะไปที่ท่าอาบน้ำ ปรากฏว่าฝนตกลงมา กลุ่มหญิงบริวาร500ก็รีบวิ่งเข้าไปสู่ศาลา ส่วนนางวิสาขานั้น ก็เดินช้าๆเรียกว่าเยื้องกายกรีดกายเข้าไปศาลาทำให้ทั้งเนื้อทั้งตัวเปียกไปหมด เหล่าพราหมณ์เมื่อเห็นนางวิสาขาเดินมานั้น ก็รับรู้ได้ว่าความงาม5อย่างนั้นเรียกว่างามครบแล้ว เหลืออีกอย่างเดียวคือฟันงาม ก็ต้องหลอกล่อให้นางวิสาขาพูดให้ได้ ก็เลยพูดกับนางวิสาขาว่า นางนี่เป็นคนไม่ดีใช่ไหมเป็นหญิงสติปัญญาไม่ดีใช่ไหม ฝนตกเนี่ยทำไมไม่วิ่งเข้ามาที่พัก นางวิสาขาก็เลยบอกว่า ธรรมดาแล้วสี่อย่างที่วิ่งนั้นไม่งามประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. พระราชามหากษัตริย์ผู้ทรงอภิเษกความเป็นกษัตริย์แล้วประดับแล้วด้วยเครื่องประดับทั้งปวงวิ่งแล้วจะดูไม่งาม 2. ช้างทรงของพระราชาตัวที่ประดับแล้วด้วยเครื่องราชวิ่งก็ไม่งาม 3. นั้นก็คือบรรพชิตนักบวชเมื่อวิ่งก็จะดูไม่งาม และ 4. คนที่วิ่งแล้วดูไม่งามคือสตรี นอกจากดูไม่งามแล้วถ้าเกิดหกล้ม ขาหักแขนหักก็ชื่อว่า ทำโทษให้แก่บิดามารดา ผู้ดูแลรักษา เมื่อกลุ่มพราหมณ์ได้เห็นนางวิสาขาแล้ว ได้เห็นฟันนางวิสาขาแล้วก็เรียกว่าได้เห็นความงามทั้งห้าอย่าง ก็เลยสอบถามชื่อตระกูลฐานะ ก็ได้ความว่าอยู่ในฐานะเท่าเทียมกัน ก็เลยทำการสู่ขอให้ เมื่อนางวิสาขาได้แต่งงานแล้วไปอยู่บ้านของพ่อผัวปรากฏว่าพ่อผัวก็บอกว่าวันนี้นี่เป็นวันดีจะมีพระอรหันต์มาที่บ้าน ด้วยความที่นางวิสาขานั้นเป็นพระอริยบุคคล ก็เกิดความดีใจเรียกว่าตระเตรียมกับข้าวกับปลาไว้ถวายพระ แต่ทว่าเมื่อเห็นพระอรหันต์ของพ่อผัวแล้วกลับกลายเป็นว่าเป็นนักบวชชีเปลือยเป็นกลุ่มพราหมณ์นอกศาสนา นางวิสาขาก็เดินมาบอกพ่อผัวว่า ขึ้นชื่อว่าพระอรหันต์นั้น จะเป็นผู้มีรูปอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ กลุ่มพราหมณ์ก็บอกพ่อผัวของนางวิสาขาว่า จะอดทนไปทำไมกับผู้หญิงเห็นปานนี้ ไล่ออกจากบ้านไปเถิด เมื่อความทราบพ่อผัวของนางวิสาขาก็บอกว่านางวิสาขานี่มาจากตระกูลใหญ่ จะทำอย่างนี้ไม่ได้ การเวลาผ่านไป ในขณะที่พ่อผัวของนางวิสาขากำลังกินข้าวอยู่นั้น นางวิสาขาก็ได้มาเรียกว่าถวายพัดเรียกว่าพัดวีให้ มีภิกษุรูปหนึ่งเดินบิณฑบาตมาถึงบ้านพราหมณ์นั้น ได้หยุดยืนอยู่หน้าบ้าน พ่อผัวของนางวิสาขากำลังกินข้าว ก็ทำท่าทำทางเหมือนว่ามองไม่เห็นพระ ก็กินข้าวต่อไป เมื่อกินข้าวไปแล้ว นางวิสาขาทนไม่ได้ จึงบอกว่าพระคุณเจ้าพระคุณเจ้านิมนต์ไปบ้านหลังอื่นเถอะบ้านหลังอื่นเถอะ เพราะว่าพ่อผัวของดิฉันเนี่ยกำลังกินของเก่าอยู่ เมื่อพูดดังนี้ พ่อผัวของนางวิสาขาก็เรียกว่า โกรธขึ้นหน้า ก็เลยตะโกนร้องเปล่าไล่นางวิสาขาออกจากบ้านไป แต่ทว่านางวิสาขานั้นมีตระกูลที่เท่ากัน ก่อนที่จะแต่งงานนั้น พ่อของนางวิสาขาก็ได้ให้พราหมณ์กลุ่มหนึ่ง มาตัดสินความผิด บอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยก็เรียกพราหมณ์กลุ่มนี้มาถามแล้วตัดสินความผิด เมื่อได้ความดังนั้น พ่อผัวของนางวิสาขาก็เรียกพราหมณ์กลุ่มนั้นมา เล่าเรื่องให้ฟัง นางวิสาขาก็ตอบตามตรงว่าที่บอกว่าพ่อผัวกินของเก่านั้น ถูกแล้วแต่ความหมายไม่ใช่ดังนั้น ความหมายที่บอกว่ากินของเก่าคือ พ่อผัวของนางวิสาขาเป็นเศรษฐี คือเป็นผู้มีบุญเก่าทำมาดี แต่ทว่าชาตินี้ ไม่ได้ทำบุญใหม่ขึ้นเลย ก็เรียกว่ากินของเก่า เมื่อได้ยินดังนี้แล้ว พ่อผัวของนางวิสาขาก็ซักไซ้ความต่อไปอีกว่า ในขณะที่นางวิสาขาได้แต่งเข้าบ้านนั้น ได้ยินคำว่าพ่อของนางวิสาขาสั่งสอนอะไรแว่วๆว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า พ่อผัวของนางวิสาขาก็แย้งว่า ถ้าเพื่อนบ้านเดือดร้อนเนี่ยเราไม่เอาไฟเนี่ยที่บ้านเราไปช่วยเขาเนี่ยเราก็จะเป็นคนแล้งน้ำใจ ถ้าไฟในบ้านเราไม่มีเราไปเอาไฟจากข้างนอกมาก็จะใช้ไม่ได้เชียวหรือ นางวิสาขานั้น ก็ได้ตอบคำนี้ไปว่า ธรรมดานั้น คำว่า ไฟในไม่ควรนำออก ไปข้างนอกไม่ควรนำไฟภายนอกเข้าไปภายในนั้น พึงให้แก่คนที่ให้เท่านั้น ไม่พึงให้แก่คนที่ไม่ให้ พึงให้แก่คนที่ทั้งที่ไม่ให้ พึงนั่งให้เป็นสุข พึงบริโภคให้เป็นสุข พึงนอนให้เป็นสุข พึงบำเรอไฟ พึงนอบน้อมเทวดาทั้งภายใน นางวิสาก็บอกว่า10อย่างนี้เป็นคำสอนที่พ่อของนางได้สอนนางก่อนจะแต่งเข้าบ้าน ข้อว่าไฟในอย่านำออกนั้น หมายความว่า เมื่อเห็นโทษของพ่อผัว แม่ผัว หรือสามีแล้ว อย่านำโทษนั้นไปกล่าวให้คนภายนอกรู้ ข้อว่าไฟนอกอย่านำเข้า นั้นหมายความว่า เมื่อคนในบ้านใกล้เรือนเคียง พูดถึงความไม่ดีของพ่อผัว แม่ผัว หรือของสามี ก็จงอย่านำคำเหล่านั้นมาพูดให้ท่านฟังอีก ข้อว่าเจ้าจงให้แก่คนที่ควรให้ หมายความว่าใครมายืมเงิน หรือของใช้ไปแล้ว นำมาส่งคืนในเวลาอันควร ก็จงให้แก่บุคคลเหล่านั้น ข้อว่าจงอย่าให้แก่คนที่ไม่ให้ นั้นหมายความว่าใครมายืมเงินทองของใช้แล้วไม่ส่งคืน จงอย่าให้แก่บุคคลเช่นนั้นอีก ข้อว่าจงให้แก่บุคคลทั้งที่ให้และไม่ให้นั้น คือเมื่อญาติหรือมิตรยากจนมาพึ่งอาศัย หรือยืมเงินทองของใช้ จงให้แก่คนเหล่านั้น เขาจะใช้คืนหรือไม่ใช้คืนก็ตาม ข้อว่าพึงนั่งให้เป็นสุขนั้น หมายความว่า ควรนั่งในที่อันเหมาะสมแก่ตน เช่น ไม่ขวางประตู เมื่อสามีหรือพ่อผัวแม่ผัวนั่งอยู่ในที่ต่ำ ตนเองไม่ควรนั่งในที่สูงเป็นต้น ข้อว่าพึงบริโภคให้เป็นสุขนั้นหมายความว่า ไม่ควรบริโภคก่อนพ่อผัวแม่ผัวหรือสามี พึงดูแลปฏิบัติท่าน ให้บริโภคให้เป็นสุขก่อน แล้วตนจึงบริโภคในภายหลัง ข้อว่าพึงนอนให้เป็นสุขนั้น หมายความว่า ไม่พึงนอนก่อนสามี พ่อผัวหรือแม่ผัว พึงปฏิบัติท่านเหล่านั้นให้นอนให้เป็นสุขก่อนแล้ว ตนจึงนอนในภายหลัง ข้อว่าพึงบำเรอไฟนั้นอธิบายว่า พ่อผัวแม่ผัวและสามีเป็นประหนึ่งกองไฟ เพราะสามารถให้ทั้งคุณและโทษ ให้คุณแก่ผู้ปฏิบัติชอบ ให้โทษแก่ผู้ปฏิบัติผิด เพราะฉะนั้น พึงปฏิบัติบำเรอท่านเหล่านั้นโดยชอบ ข้อว่า พึงนอบน้อมเทวดาภายในนั้นอธิบายว่า พ่อผัวแม่ผัวและสามีอันภรรยาหรือสะใภ้ พึงเห็นเป็นเช่นเทวดา พึงปฏิบัติท่านเหล่านั้นโดยความเคารพ พึงเคารพนอบน้อมต่อท่านเหล่านั้น เมื่อพ่อผัวของนางวิสาขานั้นได้ฟังดังนี้แล้ว ก็ได้ยกโทษแล้วขอขมาแด่นางวิสาขา แล้วเมื่อนางวิสาขาได้ฟังก็บอกว่า เมื่อยกโทษแล้วก็จะพาไปฟังธรรมกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อไปฟังธรรมนั้นปรากฏว่า พ่อผัวของนางวิสาขาก็ตั้งมั่นในบวรพุทธศาสนา ได้ยกตำแหน่งชื่อว่ามิคลมารดาให้แก่นางวิสาขา เรียกว่านับถือนางวิสาขาเป็นแม่ทางธรรม ปรากฏว่านางวิสาขานั้นที่ทำบุญมาเป็นผู้มีความสวยเบญจกัลยาณี เป็นหญิงผู้มีความประพฤติเรียบร้อย ในที่สุดแสนกัปแต่นี้พระพุทธเจ้าพระนามว่าพระปทุมุตตระ ทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก หญิงสหายคนหนึ่งของอุบาสกอุบาสิกา ย่อมไปวิหารกับอุบาสิกาด้วยกันเนืองนิด ปรากฏว่าหญิงนั้นเห็นอุบาสิกาคนนั้น เจรจาพูดกับพระศาสดากับพระสงฆ์ด้วยความคุ้นเคย และเห็นความเป็นผู้สนิทสนมกับพระศาสดา จึงเกิดความคิดว่า ตนก็อยากจะมีความคุ้นเคยสนิทสนมกับพระศาสดาบ้าง เพื่อนเราเนี่ยทำกรรมอะไรไว้จึงเป็นผู้สนิทสนมกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายอย่างนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าปทุมุตตระได้ทราบความ ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาว่า เพื่อนของนางอุบาสิกาคนนั้น ได้เป็นเลิศแห่งหญิงผู้เป็นอุปัฏฐายิกาผู้บำรุงด้วยปัจจัยสี่เพราะเป็นผู้ตั้งมั่น เป็นผู้ทำความดีไว้ในพระศาสนา เพื่อนของอุบาสิกาคนนั้นก็ได้ถวายทานใหญ่แล้วปรารถนาความเป็นผู้อุปัฏฐายิกาผู้บำรุงปัจจัยสี่ด้วย เพื่อนอุบาสิกาคนนั้นก็เป็นนางวิสาขาในชาตินี้ ในการแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ นางวิสาขานั้นเกิดเป็นพระธิดาพระนามว่าสังฆทาสี เมื่อใส่บาตรทำบุญถวายแก่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์แล้ว พระท่านก็ปิดบาตรบอกพระนางสังฆทาสีว่าพอแล้วแหละเต็มบาตรแล้วสมควรแล้ว พระนางสังฆทาสีก็บอกพระเหล่านั้นว่า พระคุณเจ้าอย่าเลยกับข้าวที่ฉันมาใส่บาตรนี่เรียกว่าเป็นกับข้าวที่อร่อยอร่อยขอพระคุณเจ้าจงสงเคราะห์ดิฉันเถิดขอจงเปิดบาตรขึ้นอีก ก็เรียกว่าได้ใส่บาตรให้ท่านเพิ่มไปอีก เมื่อเกิดมาชาตินี้จึงเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้ตรัสเรื่องนางวิสาขาแล้ว ท่านก็ได้ตรัสคาถาสุดท้ายไว้ว่า ยะถาปิปุพพราซิมหากะยิรามาลาคุเลดะบะฮู เอวังจาเตนะมัจเจนะ กัตตบังกุสลังบะหุ่งแปลความว่า นายมาลาการพึงทำพวงดอกไม้ให้มาก จากกองดอกไม้แม้ฉันใด มัจจะสัตว์ผู้อันจะพึงตายเป็นสภาพก็ควรทำกุศลบุญทานไว้ให้มากฉะนั้น อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาในสัปปุริสทานกถา คือกถาว่าด้วยการทำทานของผู้ฉลาดในครั้งนี้เรียกว่าอานิสงส์การให้ทานทำให้สวยก็ได้ยกบุคลาธิฐานเรื่องนางวิสาขามา วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้